สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็วันนี้พวกเรามาถ่ายละครเรื่องพายุทรายนะครับ ที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวก
ใช่ค่ะ
ก็เห็นพวกเราแต่งตัวแบบนี้ดูแบบเด็กเด็กน้อยน่ารักก็เป็นซีน flashback เนาะ
อ๋อ ใช
เป็นย้อนวัยกันหน่อย
่
แล้วก็มีแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารัก คือการมาถ่ายแบบนี้มันเหมือนการมาเที่ยวด้วย แล้วก็วันที่เรามาถ่ายเนี่ยอากาศค่อนข้างเย็นด้วยก็ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศา ก็เลยเหมือนมาเที่ยวไปด้วย
ก็อากาศดีค่ะ ดีแค่ตอนเช้าดีแค่ตอนเช้า
ว้าว จ้า
<laughs> เหมือนเขาหลอกเราอะตอนเช้าว่าหุ้ยวันนี้อากาศดีจังเลย
แม้ว่าจะเป็นฉากกุ๊กกิ๊กย้อนวัยของทรายกับนเรศในละครพายุทราย แต่ดูเหมือนว่างานนี้หนุ่มฟิล์มธนภัทรจะหนัก เอ้ย เหนื่อยหน่อยนะคะ ก็แหมเห็นสาวเอสเธอร์ขี่หลังหนุ่มฟิล์มท่าทางคึกคักแบบนี้ ไอเราก็นึกว่าเล่นขี่ม้าส่งเมืองกันอยู่ซะอีกค่ะ คนขี่ก็ดูจะลันลาซะเหลือเกิน แต่คนแบกนี้สิคะ หลังหักหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่า
รับบทหนักครับ แบกของหนัก แบกของหนัก
สงสัยน้ำหนักขึ้น
ตัวไม่ค่อยหนักหรอก
แต่
หนักเนีย หนักเนีย
บูลลี่ กูหญิงอ่ะกูหญิงอ่ะ
เก็บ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 
แต่ก็ไม่รู้ว่าสาวเอสเธอร์เธอถือคติแค้นนี้ต้องชำระหรือเปล่านะ ก็เลยขอเอาคืนหนุ่มฟิล์มแบบเนียนๆด้วยวิธีนี้ในฉากละครไปเลย อื้อหือจัดหนักไปเลยค่ะเอสเธอร์ค่ะ
อุ้ย เอามือไปจับรองเท้าแล้วก็จับเขาเหรอสกปรก
โอ๊ย โอ๊ยซ้ายรองเท้ารองเท้า
นี่
จริงๆเสียงเมื่อกี้ที่ตีอะครับไม่ใช่เสียงเอฟเฟกต์ครับแต่เอสเขาตีผมจริงๆเพราะว่าเอสเขาโกรธครับ โกรธที่ชอบแซว ชอบแกล้ง
พี่ฟิล์มบอกว่าตัวหนูไม่หนักค่ะแต่เหนียงหนูหนัก
เราก็ตีเขาจริงนะ
พี่ฟิล์มบอกว่าเขาเป็นกระสอบทรายให้หนูได้ หนูก็เลยบอกว่าเออมันก็ไม่ต้องเกรงใจ เขาก็จับเขาเหรอ จะได้แบบรอบเดียวผ่านอะไรอย่างนี้